คุณ เอ็น ที โอ้เป็นเอ่อเป็น member ด้วยขอบคุณนะครับผม อ่าถามเขาคำถามอ่าคำถามเดิมก็คือเอ่อชุดหย่องเขาถามผมมาแหละว่า
เย้
อ่าคือถ้าเกิดถ้าเขาถามว่าก็คือไอไอชุดวินเทจไอวินเทจ Kluson กับ ชุด
ยู เอส Fender
ชุดหย่องวินเทจ Kluson ยุคปัจจุบันกับ Fender ยู เอส เอ ชุดอย่าง ชุดอย่างทั้งชุดชุดหย่องทั้งชุด อันไหน ดีกว่ากันครับเน้นเสียง Kluson อยู่แล้ว
Kluson
อันนี้ถ้าเกิดให้ผมอธิบายเนี่ยถ้าเกิดว่าโอเคให้ผมอธิบายนะก็คือ ถ้า Fender ยู เอส เอ เนี่ยเสียงมันจะ อ่าแหลมแหลมกุดกุด อ่าซึ่งสังเกตไหมว่าเราเล่นแล้ว Fender หยิบ Fender ยู เอส เอ มาเล่นเนี่ยเสียงมันจะเป็นแก้วแก้ว แก้วแก้วแข็งแข็งอ่ะนั่นแหละคือมันจะเป็นโทนนั้นเลยอ่ากุดกุดแข็งแข็งจริงๆถ้าถามว่าถ้าจะเล่น
แต่กุดกุด
Fender อ่ะผมว่าเม็กซิโกผมชอบเสียงหย่อง Fender เม็กซิโกมากกว่ามันขุ่นๆหน่อย
อืม
มันจะเบลอๆขุ่นๆนิดนึง อ่า แต่ถ้าถามว่าเอาจริงๆอ่ะ Kluson กินขาด Kluson เนี่ยมันจะมันจะมีแบบมันจะดึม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 เนื้อเนื้อ
Kluson
คือมันมันจะเบลอแต่ว่าความเบลอของมันเนี่ยมันจะนุ่มๆมันจะเป็นมันจะเป็น low low ที่มันอึบอึบอ่ะอึบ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 หางแล้วหางมันจะแบบ
อืมอืม
หางมันจะ หางมันจะ อ่าหางมันจะพิ้วๆหน่อยอ่ะมันมันจะเบลออ่ะมันจะเบลอไปมันจะเบลอขึ้นแต่ว่ามันจะเบลอไปทางหนาๆเวลาเราขี่เราเราโขกตรงตรงหย่องอ่ะเราจะรู้ว่ามันอึ่ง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 มันจะออกเลยเสียงแบบอย่างนั้นอ่ะใช่
อืม อืม
ชัดเจน จริงๆเฟนไอหย่องไอชุดไม่ว่ากระทั่งลูกบิดหรือว่า ลูกบิดหรือว่าหย่องอ่ะผมว่าผมไม่ชอบเลยนะ Fender ยู เอส เอ ผมว่ามัน
อืมอืม
กรักมันไม่ไม่
ไม่เฟน
work อ่ะ
Fender ใส่นี่ Fender ใส่ Gotoh ไงลูกบิดอ่ะ
อ๋อถ้าโกโตะก็
เขาไม่ได้ใส่ Kluson นะเฮ้ยมันมันไม่ได้เป็นของ Fender ยู เอส เอ แล้วนะเดี๋ยวนี้ Gotoh
ตามนั้น
บุรีอีกแล้ว
โกโตะมันลอยอ่ะผมไม่ไม่รู้ดิเขาอาจจะชอบกันก็ชอบไปแต่ผมว่ามันลอยมันลอยเบอเบอเหมือนเหมือนคนเอ่อเหมือนคนเอ่อไม่ค่อยกินข้าวอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงมัน
อ่า
รีดรีดเลยไม่ค่อยออกอ่ะเออ ช่าง
บุรี